พายเรือคายักกัน สวนพฤกษาศาสตร์ระยอง
ไป นี่ไปตรงนี้เลย เนี่ยตัวดำอ่ะน่าอยู่
ใส่ชูชีพ
อ่ะ เด็กใส่ชูชีพ
อากาศดีด้วยนะวันนี้ ว้าว
จะใส่เอง
โอเค
โอเคได้
ล็อกให้มันถูกนะครับเต้นเต้นหรือเปล่า นี่
เต้นพายไปตามเส้นสีเขียว
ตรงนี้ เส้นสีเขียวเขาจะมีแสดงให้เหรอ
พ่อต้องใส่เหมือนกัน นั่งกลางช่วยฉัน
นั่งกลาง
อืม นั่งลงไปไปตามแม่
นั่งไปทางนู้นเออ นั่นแหละ
แม่นะแล้วแม่ต้องนั่งห่างหน้ามาทางนี้เหรอ
ไม่นั่งหัวเลย
อ่าถอยหลัง อ๋อ อย่างนี้ เด็ก เด็กอยากพายเหรอ
ใช่ ได้ดาบคืนแล้ว เอาดาบแค่วะ
จับไม้พายให้มันเท่ากัน
ตรงนี้เหรอ